สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวเขาใหญ่ในรอบ 10 ปีของผมนะ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการ นั่งรอคุณแฟน ที่กำลัง แต่งตัวแต่งหน้า ก็รอมานานพอสมควรแล้วนะครับ รออีกนิดนึงละกันนะครับ มาจากทางปราจีน ก็นั่งกินบนรถนี่แหละ เดี๋ยวเราจะเดินไปน้ำตกเหวนรกกัน นี่ฮะอร่อยดี ติดมือไปหมดเลย <laughs> เราสองคนกำลังจะเดินไปน้ำตกเหวนรกนะครับ
เหวนรก
ไม่ได้มานานมากๆแล้ว
10 ปีแล้ว
ไม่แน่ใจ
แต่ดาวเพิ่งมาเมื่อไม่นานนี้เอง
เราก็เดินไปกันเลย โอเคเดี๋ยว
ไปเลยฮะ Let's go
พาชมวิวทิวทัศน์
Let's go
Let's go ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานข้ามอะไรเอ่ย
สะพานข้าม
คุณดาวรู้ไหมฮะ คุณดาวก็ไม่รู้ กันก็ช่างมันเถอะครับ รู้แต่ว่าเราอยู่บนเส้นทางที่เราเดินทางไปที่
เส้นทางธรรมชาติสู่น้ำตกเหวนรก
โอเคเนี่ยคือได้คำตอบแล้ว มีแค่นี้
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะแบบเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ
น่าไม่รู้ถึงครึ่งทางแล้วยังนะฮะ แต่ว่ามีคนหอบแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเป็นมือสมัครเล่นแบบจัดๆคือตอนนี้หัวก็ขาดหัวกำลังจะขาดด้วย
โอ้ยไม่ขาดไม่ขาดดีเลยกำลังดี
กำลังดีเหรอ ถูกต้องเลยเหรอ
ใช่ แต่คลิปนี้เราทำดูกันสองคนนะคะ
เดี๋ยวต้องอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวต้องอยู่ฝั่งนี้โอเค คือตอนนี้หน้ายังสดใสอยู่จำหน้าตอนนี้ไว้นะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูที่น้ำตกเหวนรกแต่เราคิดว่าน้ำน่าจะน้อยมากแล้วนะครับ เพราะว่านี่เรามากันช่วงเดือนมีนาคม
ใช่
แล้วก็เป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยแล้ว
โอเค แต่ข้อดีของฤดูร้อนก็คือไม่มีทาก แมลงน้อย และตอนนี้เรายังไม่เห็นลิงเลย
ยังไม่เห็นอะไรเลยฮะแต่ว่าเส้นทางก็ไม่ได้ร้อนมาก
ใช่
เพราะว่ามันอยู่ในป่าทึบเนาะ
yes
นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปเส้นทางกันใกล้ถึงแล้วแต่ตอนนี้ต้องเดินลงบันไดอีกพอสมควรเลย
ต่อ ฝั่งนั้นนะฝั่งนั้นคือ
นี่คือเส้นทางที่เรากำลังเดินไปดูด้านล่างของน้ำตกเหวนรกนะครับซึ่งต้องขึ้นลงขึ้นลงภูเขานิดนึงก็เหนื่อยหน่อย
เดี๋ยวดูว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่าที่เดินมา
ใช่ แล้วคุณดาวเหนื่อยยังครับคุณดาว
แย่อยู่นิดหน่อย
คุณดาวเจ็บขาด้วยนะฮะแต่ก็ วันนี้จะพาออกกำลังกายนิดนึง
หลังจากไม่ได้ออกกำลังกายมาทั้งหมด4 วัน
เถื่อนมากเลยนะฮะนี่คือสภาพน้ำตกเหวนรก ในช่วงฤดูร้อนนะฮะก็คือสูงมากคือน้องช้างเนี่ยตกมาจากข้างบนเลยนะฮะที่เราเดินลงมา
แล้วไหลลงข้างล่างแล้วก็ไหลลงตรงนี้ไปเลยค่ะ
มีหลายศพเลยครับเพราะว่าตอนนั้นเห็นภาพข่าว นี่คือความสูงของน้ำตกเหวนรกซึ่งบอกว่าเป็นน้ำตกที่มีความสูงสุดในเขาใหญ่นะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าข้อมูลผิดพลาดเป็นไงขออภัยด้วยไม่แน่ใจแต่ถ้าจำไม่ผิดมาประมาณนั้น นี่คือเส้นทางของน้ำตกนะฮะซึ่งตอนนี้มันเป็นฤดูร้อน น้ำก็ค่อนข้างน้อยถึงน้อยที่สุด มีคนแซวว่าเทียบกับน้ำตกพาต้าได้เลยนะครับ ใช่ไหมน้ำตกพาต้าใช่ไหม
น้ำตกพาต้าน้ำตกพาต้า
คือตอนเดินลงเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
ตอนเดินลงก็รู้สึกว่าคาดหวังว่าแบบสวยแน่นอนฉ่ำแบบลงแรงก็ปู๊อย่างเงี้ยเขาก็ว่า
ครับใช่ แต่ว่าตอนเรารู้สึกว่า
ตัดภาพมาจอน
แล้วเราก็กังวลเรื่องขาขึ้นด้วยเพราะว่ามันชันมากเลยนะฮะ โอเคครับ
อันนี้คือ1 โลนะคะ1 กิโล
ได้เหงื่อซึมๆครับใครมาช่วงนี้ก็เหงื่อซึมๆนี่คือทางขึ้นที่บอกว่าประมาณ100-200ขั้นเลยก็เหงื่อซึมอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าแบบมันเป็นยังไง
อย่าถ่ายให้ดูเดี๋ยวเดินตามมาเลย
เดี๋ยวเดินตามเลย
ช็อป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 
ไปเลยฮะ คือมันแบบ
ช็อปช็อป
ออกกำลังกายนิดนึงต้องออกกำลังกายนิดนึง
ขอพักเลยนะฮะ ขึ้น10 ขั้นขอพักเลย
เดี๋ยวมันจะมีจุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
นี่ฮะตรงนี้จะเริ่มชันแล้ว
เริ่มชันแล้ว ตรงนี้จะเป็นนั่งร้านที่ดูสัตว์นะคะ ข้างๆ
โอเคมาดูฮะเนี่ยมันชันขนาดไหน ชันมา
มา ชันเป็นไงนะ
มา
มา
ที่เขาทำ ด่านไว้กันช้างลงไปที่น้ำตกเหวนรกนะครับ แล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ก็มีบ้านพักตรงนี้เพื่อจะดู เรื่องเกี่ยวกับช้างที่เดินพลัดหลงมาทางนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะฮะ
ป้องกันการเกิดซ้ำแหละ ที่นี่คือ เอเฟน คาร์เทอร์
สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะกำลังเดินทางเรียกว่าเส้นทางธรรมชาตินะ
สวัสดี
ไปผาเดียวดาย ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ ผมจะมาเที่ยวที่นี่แต่ว่าคนข้างๆเนี่ยเขามาบ่อยแล้วเดี๋ยวเขาให้เขาเป็นคนนำทางนะฮะเดี๋ยวเราไปตามกันเลยว่าเส้นทางเป็นไงไปดูกันฮะ เย
Let's go ไปเลยไปเลย
้
นี่ไป
อยากให้ชมแผนที่ก่อนนะชมแผนที่ก่อน
มาชมแผนที่อีกสักหน่อยสักหนึ่ง
นี่คือเส้นทางนะฮะ
เธอจะเห็นวิวนี้
เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาเดียวดาย ก็การเดินทางประมาณ1 กิโลใช่ไหมอ๋อ400 440 นี่ครับเส้นทางธรรมชาติผาเดียวดาย
เห็นทำเลย
เราก็เลือกเส้นทางทางด้านขวา
ได้หมดนะขวาซ้ายได้หมดเพราะว่ารวมกันตรงกลาง
ขวาซ้ายได้หมดนี่ด้านซ้ายนี่ด้านขวาครับ
ไม่ คือถ้าเธอเดินจากฝั่งขวาเธอจะต้องกลับฝั่งซ้ายขึ้นไป
อ๋อโอเคครับ
เดินนำเลยฮะจะได้ไม่มีคนมาบัง แต่เดินสบายเพราะมีแค่นี้
400 เมตรครับเดินนิดเดียว
แวกเดียว
นี่ป่าเราเดินตามทาง
อะไรก็รู้
เส้นทางคงไม่โหดเหมือนเดินน้ำตกเหวนรก
มีแค่นี้ ตรงนี้อยู่ในแบบ ดงพญาเย็น ถือเป็นหนึ่งในส่วนของดงพญาเย็น
อืม
อันนี้คือเรื่องจริง จริง
ไม่ได้โกหกเลยนะฮะ
ไม่ได้โกหกจริง
เนี่ยเส้นทางนะ แล้วเรา หนูนี่เรามาเดินกลางป่ากันอีกแล้ววันนี้ไม่ค่อยร้อนนะเพราะว่าต้นไม้ค่อนข้างครึ้ม
ใช่ต้นไม้ครึ้มแล้วก็ มัน
ดูฮะดูทางไป
มีทางไปนะ ก่อ ชื่อก่อ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเที่ยวที่ ผาเดียวดายเลยนะครับเคยได้ยินแต่ชื่อ
มีผาตอมใจด้วย
เหมือนจอมยุทธเลยนะ
ตอมใจกับเดียวดาย
เหมือนหนังจีน
ตอนนี้
เหมือนมาฝึกวิทยายุทธที่ผาเดียวดาย
ตอน ลงไปลงไปเด้อ
ตอนนี้เรามาจุดที่เขาเรียกว่า danger
Danger จริงๆแต่เธอจะเข้าใจคำว่า
ใช่
danger ของที่นี่เลย
ที่นี่มันจะไม่มีอะไรกั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรกั้นเลยคือถ้าอยากให้เมียตายหรือแฟนตายก็ผลักแม่งลงไป
คือเขามองข้างล่าง ก็คือมันอยู่นี้เลยนี่คือมีเส้นเหลือง เขาบอกห้ามเกินเส้นเหลืองเลยนะฮะ
ใช่แต่คือเดินลงไปได้ไงเธอเราหนึ่งนี่
ตอนนี้ครับ จุดนี้คือจุดเขาเรียกว่าผาเดียวดายเราจะเห็นแบบพาโนรามาวิวของ
เขาใหญ่
เขาใหญ่เลย และนี่คือโซน
คือม้าฉันมาม้าฉันอยู่แค่ตรงนี้เพราะว่าโดนแดดไม่ได้
หนูก็เดิน
เก็บไว้ในที่ร่มแล้วเย็น
นี่นะครับ ผาเดียวดายก็จะเป็น หุบตอนนั้นก็คือเขาร่ม หุบเขาแหลมแล้วก็ทุ่งงูเหลือมนะฮะนั่นเรามองตรงนี้ โอ้เราเห็นนกเงือกแล้วนกเงือกบิน2ตัวฮะนั่น
โอ้ ย
โอ้นกเงือกครับ
สุดยอดเลย
กำลังล่อนเลย นี่นะฮะเส้นเหลืองที่เขาขีดไว้คือห้ามไปเกินนะครับเพราะข้างล่างเนี่ย คือเหวเลยนะฮะ
ถ่ายกับผาเดียวดายไหม
นี่คือทุ่งที่เราจะเห็น สุดยอดมากสวยกว้างไกล
เราถ่ายวิดีโอให้เธอไหม
ไม่เป็นไรครับนี่ฮะ
เราถ่ายวิดีโอให้เธอไหม
โอเค นี่ฮะเราอยู่ที่
ไปต่อเลย ว้ายย้อนแสง
ผาเดียวดาย
เดี๋ยวให้เห็นป้ายนิดนึง
นะฮะเป็นป้ายข้างนี้
มาเร็วมาเร็ว ผาเดียวดาย
เราจะเห็นตรงนู้นนะฮะเขาเรียกว่าทุ่งงูเหลือม
ว้ายสวยมาก
อันนี้หุบล่มนะฮะนี่เราจำข้อมูลมาได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวขอแผ่นกล้องให้ดูนิดหน่อย เดินไปอีกนิดหน่อย
ระวังนะระวังระวังระวัง
ไม่ ออกไปนอกนี้
โอเค นะครับว่า คือทางเดินที่เดินกลับไปที่จุดจอดรถนะฮะก็จากผาเดียวดายครับก็ไม่เหนื่อยเท่ากับทางไป น้ำตกเหวนรกแต่อย่างใด ครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรายงานเขาเขียวนะครับก็เป็นศูนย์ป้องกันทางอากาศกองบัญชาการควบคุมกลางปฏิบัติการทางอากาศนะฮะแล้วก็อยู่บริเวณที่เรียกว่าผาตรอมใจซึ่งเดี๋ยวเราพาไปชมผาตรอมใจนิดนึงแล้วก็ตอนนี้เราก็มากินข้าวกลางวัน เป็นไข่เจียวนะฮะจากฝีมือทหารเกณฑ์ไม่ใช่ทหารเกณฑ์นะฮะฝีมือพลทหารที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาที่ผาตรอมใจ ก็เป็น หุบเขาที่สวยงามเช่นเดียวกับทางผาเดียวดายเดี๋ยวเราเนี่ย
จะกินข้าวตรงนี้หรือข้างบน
จะมาพักกินข้าว ไข่เจียว ตรงนี้นะฮะ
มีผลไม้แล้ว
เป็น นี่ฮะ
ที่รัก
จ้า
มีข้าว
นี่คือจุดชมทิวทัศน์ ผาตรอมใจนะครับน่าจะเป็นอีกหุบหนึ่งคนละฝั่งกับผาเดียวดายนะฮะดูบรรยากาศ อันนี้ก็จะมีให้เห็นเลยนะครับว่าในจากมุมมองนี้เราจะเห็น เขาอินทนีเขาฝาระมีทุ่งกวางมอสิงโตทุ่งหนองผักชีเขาสามยอด นะฮะ บรรยากาศ